สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวตุ้ยรายงานไปแล้วครับเนาะ โอ้ รายงานช่วงเช้าไปแล้วครับ ตื่นขึ้นมาพี่น้องเอ้ย นอนกับซ้ำบ่ได้นอนหรอกพี่น้อง ทั้งเสียงนักเรียนทั้งฮ้อนครับ ฮ้อนแฮง ฮ้อนตับสิแตกเลยครับ นี่พี่น้อง เสียงเปลี่ยนเลย เสียงนอนบ่อิ่มแล้วนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเตรียมตัวมาติดจอพี่น้องเอ้ย ตื่นมาอีกทีก็เสร็จแล้วครับ เวทีทีมบ่หลับบ่นอนก็จะจัดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ โอ้ โลกนี้มันโสภาจริงๆ มันช่างร้อนจังเลย สวัสดีรจนา บ่ฮ้อนบ่อีหล่า
สวัสดีค่ะ โอ้ย บ่ฮ้อนค่ะ
อีหล่าขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใจเฮาเย็นยังก็เย็นนะ
ขายโลเท่าไหร่
โลเท่าเห็นจ้ะ
จ้า นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ยังนะ อันคือเว้าดีแต่เมื่อกี้ ถ้าใจยังนะ
แต่ใจเฮาเย็น ทุกอย่างก็สิเย็นไปนำเฮาล่ะ
น่ารักอะ
ถึงแดดสิฮ้อน
จ้า
มันก็ฮ้อน
บ่ไหวจ้า 1,000 องศาตอนนี้จ้า นี่ครับพี่น้อง เอ้า โอ้ บ่ต้องห่วงครับ เรื่องเวที ไว้ใจเรา สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องเอฟซีว่าให้ยืนหนึ่ง พี่น้องเอฟซีว่าได้นี่ ตั้งเวทีเร็วที่สุดในโลก ในโลกพุ่นว่ะ ในประเทศไทยพันนะ แม่นอยู่ดอกครับ แดดฮ้อนบ่ฮ้อนส่ำใดครับนี่ครับ ฟ้อหน้าขึ้น ทีมมาบ่หลับบ่นอนประดับเพิ่นต่อเลยครับบัดนี้ สถานที่เหมือนเดิมครับ กว้างขวางครับนี่ เดี๋ยวไปถามมันก่อนว่าบัตรราคาเท่าไหร่ นี่ครับพี่น้อง สังกะสีใหม่ๆ เลยเด้นี่ นี่ครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยครับ <coughs> ท้องฟ้าปลอดโปร่ง นี่ครับ ร้านค้าก็เริ่มมาแล้ว ร้านค้าก็เริ่มมาแล้ว นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ
เจอกันอีกแล้ว
วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ ปลอดโปร่งสบายสดใส
สดใส สดใสครับ
บัตรราคาเท่าไหร่ครับคืนนี้
160ครับ
160 คือสอดแจ้ง
160 บาทซอดแจ้งครับ
สอดแจ้งนี่คือสว่างไหมครับ
โอ้สว่างแน่นอนจางปางจางปาง
<laughs> ดีครับพี่น้อง
เออว่า
สาวหน่อยเข้ามารอบหนึ่งเขาเคยมาแล้ว ตรงนี้นะครับ อัญญะคน เมื่อนี้ก็คือเก่าครับอัญญะ confirm confirm
อาญาคือเก่า <laughs> วันเสาร์สอดแจ้ง
เพิ่ นว่ามื้อนี้สอดแจ้งเลย
ครับ
ตี 5:59ได้บ่ครับ
กับส่วนมากก็สิประมาณสักตี 5:60
<laughs> นี่ครับ
ตี 5:60 ครับส่วนมากตี 5:60
ครับผมเอาผู้ใดอยู่ใกล้เขตนิคมบ้านโคก
อุตสาหกรรมบ้านโคก
แมนครับนี่กับบินบุรีครับมาโลดครับ
บินบุรี
ท้องฟ้าปลอดโปร่งสบายสาวน้อยนะครับนี่เวทีเรียบร้อยครับใกล้แล้วครับเดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้ว FC ว่าให้ยืนหนึ่งมาเวทีตั้งเวทีเร็วที่สุดในโลกมา
แม่นครับแม่นเจอหลายหลายวงนะครับ
ครับครับเนาะ
เออสู่สาวน้อยบ่ได้แน่นอนอันนี้บ่ได้อวยอันนี้เว้าเรื่องจริงเอออันนี้เว้าเรื่องจริง
แม่เน่านี่ของแท้บ่ได้อวยครับนี่ เห็นบ่จากผู้จัดเพิ่นเลย
เออ
เอ้ยเมื่อกี้เห็นพี่สาวเพิ่นไปแต่ตัวเมื่อกี้
เดี๋ยว
มันไปแล้วเพิ่น
ไอ้น้องอ้อม
แต่บ่เป็นหยัง
ผู้จัด
สมว่าเฮามันคุ้นเคยกันครับนี่ครับ โอ้ดีใจนะครับได้ไหม
เออ
ได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนฝนตกบ่ที่นี่
เมื่อวาน
ดูเมื่อวานนี่บ่ครับ
ฝนตกที่นี่ฝนตกพักเดียวตกอยู่พักหนึ่งพอเสร็จจากสัก4
ครับ ครับ
โมงกว่าๆก็แดดออก
ครับผม
ก็ไม่ตกเลยจากนั้น
เอาครับไอ้เอาไอ้ไส้เตรียมตัวครับอันนี้
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
พักผ่อนบ้างนะครับ พวกผมก็เตรียมตัวครับอันนี้ทีมงานนี่ครับสุดยอดครับจากปากผู้จัดไปเลยครับบัตรราคา160 บาทครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลเด้อบริเวณนี้ หน้านิคมบ้านโคกนี่ครับเขตอุตสาหกรรมกบินบุรี นี่ครับ ผู้จัดเป็นว่าบัตรราคา160 บาทพี่น้อง สอดแจ้งจางปางเลย นี่ครับ โอ้ขาแม่ขายก็มาแล้ว ห่อนคักห่อนแน่พี่น้องเอ้ย ต้องเสียงบ่าวตุ้ยแบบนี้บ่าวตุ้ยหูเลยว่า ล่างนอนเนี่ยนอนเนี่ยนอนบ่อิ่มเลยเพิ่นครับ เพิ่นเตรียมเก้าอี้ไว้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อไอ้เนี้ย โอ้โหเก้าอี้เยอะมาก สวัสดีครับคุณนโมคุณเอมมี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาได้จังหวะพอดีเลย
จำแตง
หอยเอิญกับกินนาลีได้นี่
เอามา
<laughs> นี่ครับเอา กี่คลิปแล้วครับคุณนโม
ยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะ
<laughs> ครับครับนี่ครับพี่น้องเอา บัตรราคาตามที่เพิ่นว่านะครับ160 บาทครับพี่น้องเอา อาจารย์เพิ่นว่าตรงนี้เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งครับ อันยะครับ ครับเก้าอี้ไม่ต้องห่วงครับนี่แน่น <laughs> แล้วก็อีกอย่างคืออันยะคือแดดครับ1,000 องศาตอนนี้ <laughs>
อันนี้คือแบบ
ฮอนฮอนเบื้องหน้าคุณเอมมี่ครับ แต่ก็ยังสวยอยู่นะยังได้อยู่นะ
หน้าสด
เด็กๆไปไหนแล้ว
กลับบ้านแล้วแม่กลับบ้าน
โอ้โหไม่ เสียดายเนาะ
เอาไปส่ง
น่าจะเอาขึ้นเวทีเมื่อคืนนี้โอ้ยเสียดายดี
โอ้
นางเอกมิวสิกเนาะโอ้ยเสียดายเดนมิวสิกดาราเสียดายจริงแสดงทั้งสองเลยไหมเหรอ
หืมไม่ได้ไป
เอาเหรอเอาเฮ้ยเราหลงระหว่างอันอัน
อ่าน
เออเนาะ
อ่าน
นึกว่าอันนั้น ไม่ละอันอันขอยแกะลืมโอ้ย
แฝดน้อยไม่ได้ขึ้น
แมนแมนลืมลืมลืมมันมีอันอันมีลำเพลินเนาะ แล้วก็ ไอ
น้ำเพลินไอคิว
แล้วก็
นำโชค
เออบอลน้องสูบบ่ต้องห่วงดอกขานั่น ขาเดา
ไอคิวไอที
นี่ครับพี่น้องไปก่อนน้ำโมพลอายครับกินข้าวเวลากินข้าวไม่ค่อยอยากถ่ายเท่าไหร่
มาเลย
มากินแล้วนะ
จ้ะ นี่ครับพี่น้องเอ้า
ถ้าอยู่หน้ากล้องก็จะประมาณนี้
เหรอ ไหน
ถ้าอยู่หน้ากล้องนะ
หลังกล้องอ่ะ
ถ้าหลังกล้องก็นี่
อันนี้คืออันนี้ใส่หรืออะไร
อ่อนแห้ง
นี่ครับ โอ้ยบอกโน่ขมวลกันเท่าไหร่กับโมเศร้าล่างนอนนะพี่น้องเอ้ยอยากนอนก็เอาเสียงนี่ฮ้อน <coughs> โอ้ทีมงานสังกะสีทีมนั่นตัวนี้ สวัสดีครับป๋า โอ้ทีมงานนั่นตัวนี้ ทีมมันสังกะสีทีมทางป๋าช่วยนี่มา ป๋าทำไมได้มาทางนี้ล่ะป๋าวันนี้
อ่ะก็วันนี้ลูกชายมันลูกชายไปประถมอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
รั้วต้องต้น ตอนนี้มีอยู่สองสามชุดเนี่ย
ป๋าบอกว่าอะไรนะพอไหมเหรอโอ้โห
ถึงนี่นะผมเอาถึงเนี่ยพอแล้วเนาะ
แล้วแต่ป๋าครับป๋าประสบการณ์แหมไม่ต้องห่วง
เหรอ
อันนี้เหมือนเดิมเนี่ย
ใช่
ประมาณนี้ได้หรอกป๋านี่นะครับโอ้ นี่ครับ
คนจะยาวเนี่ยพอละ
ครับ
3,000ไม่อยู่มั้ง
ไม่อยู่มาคราวที่แล้วไม่อยู่ครับ
เหรอ
ครับ คราวที่แล้วเท่าไหร่5,000หรือเปล่า ตอนนั้นเต็มหมดเลยนะ
ของใครของออฟนะเหรอ
ของเรานี่แหละ ครับมารอบนั้นเต็มหมดเลยนะ นี่ครับโอ้นี่ครับร้อนเนาะป๋าเนาะ
ร้อนกลัวเลยเนี่ยบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ย
นี่แหละ ก็ดูอ่ะดูไปสาวน้อยจะสมฉายาปลอดฝนไหมคอยดู
รั้วผมบรรจุ5,000แต่วันเนี้ย
<laughs> ครับผมนี่ครับ ไปกินข้าวยังป๋า
อ้าวตามสบายเลย
ครับผมโอเคครับนี่ครับ แล้วนี่ตอนนี้ยังปลอดโปร่งอยู่พี่น้อง
โอ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยสวัสดี
นี่ครับพี่น้องไม่ได้เจอกับเพิ่นดนเลยครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศช่วงบ่ายๆ ตอนนี้แค่บ่าย 2 นะครับเนี่ย บ่าย 2 จะบ่าย 3 ครับเนี่ย เดี๋ยวจอขึ้น เดี๋ยวต่อไปก็เป็นจอครับ ประดับเป็นฟอหน้าฟอหยังเรียบร้อยก็เป็นจอครับอันนี้ นี่ครับพี่น้อง เอ้า อย่าลืมครับพี่น้อง 29 30 1 2 นะครับ 4 วันครับตอนนี้ครับ ปกติก็เริ่มแต่เมื่อวานนะครับ 28 29 30 1 2 ครับ มหกรรมลำเพลินออนไลน์กลุ่มปิดออนทัวร์ครับเนาะ บัตรราคา 320 บาท เหมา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 พี่น้อง นี่ครับ พบกับอ๋อมแอมนะครับ เห็นบ่ครับ มื้อคืนนี่ เปิดตัวนางเอก โอ้ เข้าท่าครับ เปิดตัวนางเอกใหม่ อ๋อมแอมเพชรบ้านแพง แล้วก็เจออีหลาหน่อยเหมือนเดิมครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับนี่ บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมฟอฟ้าพี่น้อง ผู้บ่สะดวกมาทางนี้ครับนี่ เหมาเหมาเหมานี่สิราคาคุ้มกว่าพี่น้อง โต๊ะมื้อละ 60 บาทกว่าบาท 60 กว่านี่แหละ เอา ผู้ใดบ่สะดวกมาก็มาครับ ผู้ใดสะดวกมาก็มานะครับ เขตนิคมบ้านโคกครับ กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อใหม่ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เป็นกำลังใจให้บ่าวตุ้ยนะครับ ทะยานเข้าสู่ 60,000 ซับครับ ไปกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ